กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ ส่งมวยเชิงการชกมวยชอบ ของเวทีอ้อมน้อยนะครับแต่ว่าช่องสาม ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับนะไม่ถ่ายผ่านฟรีทีวีนะ เอาจำตามนี้ช่องสามงดถ่ายทอดแต่มวยก็ ดันทุลังจัดกันอยู่ต้องเอาแบบนั้นเขาจะถ่ายผ่าน แอป ไอ้อะไรเนี่ย Go Sport ก็ไปหาสมัครดูกันเอาถ้าท่านที่ชอบนะครับส่วนผมผมก็ไม่ดูหัวมันหรอก ขนาดถ่ายผ่านทีวีก็ยังเห็นอยู่การ เล่นการเชียร์การตัดสินอันนี้ไม่ผ่าน ฟรีทีวี ก็ไปคิดเอานะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มมวยย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ก็ทักทายมาได้นะครับภาคสดๆจากขอบเวที วันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์นี้ปกติถ้ามันปกติถ่ายทอดนะ จะภาคสองช่องช่องสามและช่องสามสิบหกแต่ว่าช่องสามเขาไม่ถ่ายทอดนะสัปดาห์นี้ ที่จะวิจารณ์ให้ท่านฟังเนี่ยบางท่านอาจจะไป ซื้อแอปพลิเคชัน Go Sport เขาไปดูก็เลยลงเป็นแนวทางให้ วันอาทิตย์ภาคสามช่องรวดครับฟังง่ายไหลลื่น ไม่มัวไปร้องเล่นร้องรองอยู่ เข้าใจตามนี้นะครับเราจะมาถามว่าวันเสาร์ทำไมไม่ถ่ายวันเสาร์ทำไมไม่ภาคช่องสามนี่นู่นนั่นก็ฟังให้มันละเอียดนะครับนะ ฟังง่ายไหลลื่นครับไม่มัวไปร้องเล่นร้องรองแน่นอนง่ายก็คือง่ายครับนะ ระวังนะครับที่นี่มันมีเจ้าถิ่นเจ้าที่เจ้าพ่อนะ เราไม่ได้ภาคนะครับช่องสามสัปดาห์นี้ มันไม่ได้ถ่ายผ่านฟรีทีวีนะมันไม่มีช่องสามถ่ายอือ เข้าใจตามนั้นมันถ่ายผ่านแอป Go Sport ส่วนลายพิมพ์จังแนบกินกล่อมฟาดมันก่อนขาใหญ่ตัวเงินบรรยากาศ ทีมนี้เล่นแล้วนะ ทีมนั้นเล่นไม่หยุดนะสายนี้เขาเข้านะ เราเข้าตอนนี้แต่งตัวตอนนี้ไปอ่านเอาครับพี่น้องผมรู้ดี เนี่ยช่องสามช่องสามสิบหกเนี่ยช่องสามไม่ถ่ายก็ตามเถอะผมมั่นใจว่าก็เป็น ที่ทำกินเขาอะครับนึกออกไหมเพราะว่าเซียนเขามีอาชีพเป็นเซียนเล่นมวย ไม่ถ่ายทอดทีวีเขาก็เล่นไอเราเนี่ยมันอย่าเป็นเซียนเลย เซียนอยากจะเล่นเลยเพราะว่าขนาดถ่ายผ่านฟรีทีวีก็ยัง อย่างที่รู้ๆกันอะการตัดสินการ ชงมวยอะนะครับนะ ลงให้สำหรับท่านที่ชอบเป็นแนวทาง แล้วก็บอกจัดมวยขาดทุนจังเลยบ่นกันทุกคนจัดมวยขาดทุนขาดทุน ขนาดนี้ยังดันทุลังจะจัดอยู่มันขาดทุนยังไงวะเนี่ย ไปครับนะคู่ที่หนึ่งไอเดชพยัคฆ์ชอห้าพยัคฆ์รุ่นสามสิบเก้ากิโลกรัมจะพบกับเสือหวนน้อยพุ่มพันม่วงหรือว่าเสือหวนมวยไทยแหละ ไปดูเดชพยัคฆ์ก่อนครับ มวยขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกสวนสู้ฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสุดยอดลูกเจี๊ยบนะครับไอเดชพยัคฆ์ตัวเนี้ย ทีบจุกจิกกวนใจดีครับเตะซ้ายหน้าก็ทำได้ดี สูงลอยพอกันครับแต่ว่ามันรุ่นน้องนะอายุสิบสามปีเองนะไอเดชพยัคฆ์เนี่ยเจอรุ่นพี่ไอเสือหัวน้อยอายุสิบห้านะครับปล่อยๆก็น้อยกว่านิดนึงวันนี้แต่ว่าลีดาอาวุธนี่โหเกินตัวไอเด็กคนนี้ ข้อค่ายก็ถือว่ามาตรฐานทั้งคู่นะครับเคยผัดแพ้ชนะกันมาแล้วไอ้คู่เนี้ยมวยเด็กคู่เนี้ย ทรงมวยมันนิ่งดีครับนะดักออกสวยๆเลยไอ้ตัวเนี้ยในก็ปั้มตีตามจังหวะของมวยเด็กแหละครับนะ แทงแล้วคา แต่ว่าแปลกมวยทีมเนี้ยชอห้าพยัคฆ์เนี่ยมาเวทีนี้ช่องสามแต่มันไม่ถ่ายนะช่องสามนะเออ ไม่รู้เป็นไร ชอบจะแพ้ทุกครั้งเลยตัวบนชอบชงตรงข้ามตลอดอ่ะมันแปลกๆอยู่ไปดูไอ้เสือหัวน้อยครับมวยซ้าย เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะซ้ายหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวก็ยอดลูกเจี๊ยบคือกันแหละ ลีลาอาวุธสวยงามเกินตัวนะครับไอ้เสือหัวน้อยตัวเนี้ย รับเน้นๆโต้งามๆครับ แต่ว่ามันเคยผลัดแพ้ผลัดชนะกันมาแล้วแหละรุ่นพี่อายุสิบห้าครับอย่างที่บอกปล่อยๆใหญ่กว่านิดนึงวันนี้หลานชายของเสือหวนออุกฤษน่ะ ก็คงจะทราบกันดีแหละเสือหวนออุกฤษอ่ะ ที่ต่อยช่องสามแหละเมื่อก่อนเนี่ย คู่ปรับกับ ศอกขวัญบินอนันตศักดิ์พันยุทธภูมิอ่ะ มวยรอบอีซูซุอ่ะ กระดูกเกินเด็กทั้งคู่ครับนะสามไฟนี่ เหมือนกันครับเป๊ะเลยแพ้สองชนะหนึ่งสามไฟหลังทั้งคู่มันเนี่ยเหมือนกันเลย วงนอกวันนี้ผมมองว่าดูปราดเปรียวว่องไวนะครับไอเสือหัวน้อยเนี่ยจังหวะมวยมันจะไวกว่านิดนึง ตีนซ้ายแม่นมากครับหมัดนี่ออกเป็นนะครับไอเด็กคนนี้ต่อยหมัดเป็นคมด้วยนะ แต่วงในดูจะเป็นรองวันนี้ผมมองนะครับนะ เพราะว่าคู่ชกไอเดชพยัคฆ์มันมีลูกขวางลูกป้ายนะ คู่นี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันจะตัดสินกันยังไง มวยไม่ถ่ายผ่านทีวี เขาจะถ่าย แอปโกสปอร์ตอะไรนะครับนะ จะล่อแมงเม่าบินเข้ากองไฟนะเซ่ แล้วก็ไม่จำเป็นก็อย่าไปเล่นมันครับนะให้เขาเล่นกันเถอะเซียนเซียนบรรดาเซียนเซียนมันเป็นอาชีพเขาพวกนั้นนะ ผมกลัวมันจะเป็นแมงเม่าครับจัดมวยบอกขาดทุนอย่างเดียวแต่ว่าไม่ถ่ายผ่านทีวีก็ยังยันทุรังจะจะจัดกันอยู่ บางศึกบางสายมวยไม่มีแทบจะหมุนไปหา ควานเอามวยเก่าๆสนิมเกลอะเคอะกินไม่ดีมั่งอะไรบ้างมาต่อยถ้าไม่พร้อมก็ให้คนที่เขาพร้อมกว่าจัดดีกว่าไหมครับนะถ้ามัน จัดแล้วมันก็นั่นน่ะนะตามนั้นครับคู่นี้เนี่ยผมชอบไอ้เสือหัวน้อยพุ่มพันม่วงครับชอบเสือหัวน้อยครับ อาวุธมันเยอะมองว่าไวกว่าต้นๆเนี่ยไปก่อนแต่แพ้ก็ไปแพ้ลูกขวางหน้าแล้วมันก็ปล่อยตีชงตีนู่นแหละขนาดพายถ่ายผ่านทีวีมันก็ยังชงกันน่ะ อันนี้ไม่ถ่ายผ่านทีวีนะระวังจะบินเข้ากองไฟนะครับนะ บ่เป็นเขาล็อกไว้เหมือนเราตี คู่ที่สองครับ ชัยมงคลสบุญมีฤทธิ์ร้อยสิบสามจะพบกับเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศอันนี้จากพี่น้องสปปลาวไอเสือฝั่งซ้าย อ่าพูดถึงเรื่องเพื่อนบ้านก็นึกออกพอดีส่งกำลังแรงใจไปถึงทหารหาญทหารกล้าทหารพระราชา เอากันอีกแล้ว ชายแดน ไทยกัมพูชามันเป็นอย่างกันนักกันหนาวะ ผมมองว่ามันเกิดความไม่เบ็ดเสร็จและเด็ดขาดอ่ะ เหมือนเด็กในห้องเรียนสมัยเด็กอ่ะใครที่อ่อนแอกว่าขี่ไล่กว่าขี่แง่กว่าเขาก็แกล้งนะ เขากันแกล้งไงเขาก็กวนดูตบหัวตบหางห้องไห้ทุกมือเนี่ยมันเป็นเพราะของเรามันไม่ แข็งแกร่งหรือยังไงวะ ผมเราสงสารทหารชั้นผู้น้อยจังเลยอ่ะ แล้วก็พี่น้องอ่าประชาชนนะผู้บริสุทธิ์นะพลเรือนนะเขาเรียกอ่ะก็ท้องทั้งสองฝั่งท้องประเทศแหละผมมั่นใจว่าประชาชนไม่อยากให้รบกันหรอกเขาหากินลำบากอยู่ลำบาก มันเป็นอย่างว่าเด็ดขาดกันเนี่ยใส่แมงให้มุนเอเล่ไปรบยัง มันบ่อยเนี่ยก็เหมือนเด็กในห้องเรียนน่ะ ถ้าดูอ่อนแอเขาก็แกล้งบ่อยอ่ะ เชือดไก่ลิงดูไปเลย มันค้าอย่างอยู่วะ เนี่ย เรื่องเดียวซ้ำๆซากๆอ่ะไร้สาระเนี่ยมันไม่ไม่ไร้หรอก แต่ว่ามันน่าจะแก้ไขได้จบไงที่พูดนี่ครับนะ ผมเป็นห่วงพี่น้องประชาชนน่ะแล้วก็ทหารชั้นผู้น้อยอ่ะ ผมมั่นใจว่าทหารสองฝั่งมันไม่อยากรบกันหรอกเขาไม่อยากรบกันหรอกประชาชนก็ไม่อยากให้รบหรอกเขาอยู่ยากกินยากมันติดอะไรวะ ชัยมงคลสมบูรณ์มิฤทธิ์พบกับไอ้เสือฝั่งซ้ายนะครับ มวยขวาครับผมว่าจะไม่พูดแล้วนะไม่พูดก็ไม่ได้ผมก็คนไทยคนหนึ่งอ่ะ ลูกไทยหลานไทยก้อนกรวดของ พระบรมสานุวงศ์เหมือนกันแหละผมอ่ะ ผมก็เป็นห่วงบ้านเป็นห่วงเมืองผมเหมือนกัน มันค่าอย่างอยู่ว่ะ เออ ไอ้ชัยมงคลตัวนี้ขวาครับ เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำแรง หมัดศอกทนสู้เข่าอาชีพครับนะแต่ว่าหลากหลายดีรวดเร็วว่องไวดุดันขยันแข็งแรงมากชัยมงคล สูงลอยก็เท่าๆกันครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้จะหนาๆกว่าหน่อย หัวจิตหัวใจก็ถือว่ามั่นคงดีนะครับ ทั้งคู่มันแหละบรรยากาศดีเวทีเนี้ย ช่องสามมันไม่ถ่ายหรอกแต่มันเวทีนี้ คนตัดสินก็ชุดนี้แหละ หน้าเสือหายห่วงครับแข็งป๊อกทีมโปรโมเตอร์ดอนสุราชผมชื่นชอบนะครับทำมาสู้ทำมาเล่น อัดกันล่าสุดใส่กันไฟแลบเลยแลกกันลืมตายไอ้ชัยมงคลแพ้น็อกมา แลกเดือดมากครับนะที่พลังใหม่ก่อนจะ มันโดนนับแล้วก็ลุกขึ้นมาสาวใส่กันอีกแพ้น็อกไปแต่วันนั้นมันโดนโดนเยอะครับแตกเวอะเลยมันก็เลยแพ้น็อก ราคากำลังจะไปนะครับไอ้นี่ไปบ้าเปิดแลกใส่เขาเขามันมวยหมัดมวยศอกอาชีพถ้าต่อยตามทรงไปเรื่อยนี่ ว่ามันก็กินกล่อมแล้วเนาะ ในนี่แข็งแรงมากครับปั้มรัดมัดตีเหนียวดึบเลย ไปดูไอ้เสือฝั่งซ้ายครับมวยขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกก็ถือว่าออกได้ดีครับ แบบไฟเตอร์มีทุกลูกนะดุดันขยันครับแลกลุยตุลุด หนักแรงแม่นคมซะด้วยสิไอเสือฝั่งซ้ายเนี่ย หมัดศอกมีครบนะครับนะติดว่าไม่ป้องกันตัวครับหลุดหลวมนิดนึง เปิดหน้าเปิดตาใส่ไปเลยตัวนี้ครับนะ แต่ว่ามาช่องสามอ้อมน้อยเนี่ยปลายๆมันชอบมียุบหัวใจมันมั่นคงนะครับนะ จะจอมบูจอมน็อกเขาซะส่วนมากเลย แต่ว่าช่วงหลังทีมเนี้ย ของผู้ใหญ่ไก่ ไม่รู้เป็นไรครับนะเมื่อก่อนดีมากเลยผมชื่นชอบนะครับช่วงหลังเนี่ยมันแปลกแพ้กำลังก็มีแพ้ไม่สู้ก็มีบางตัวมันเป็นอย่างวะ ลูกแข็งแรงดูเป็นรองครับนะ แต่ว่าหมัดศอกน่ากลัวแน่ไอ้ตัวเนี้ย วงในมันก็ไม่ไม่ชอบเท่าไหร่คู่นี้มันนอกกับในครับเดือดใส่กันยับอีกแน่ ต้นกับปลายครับ ผมชอบชัยมงคลสบุญมีฤทธิ์นะครับนะแต่ว่าผ่านสองยก ผ่านสองยกก่อน ค่อยเข้าชัยมงคลสบุญมีฤทธิ์ถ้าเปิดหน้าใส่เขาอีกก็เขาแม่นกว่านะ ชอบบรรยากาศครับชอบความน่าเชื่อถือลูกสู้ ของมันนะครับ คู่ที่สามไออิคิวซังสอสลัดชีพร้อยสิบหกปอนด์จะพบกับตะลุมพุกสอสศิวัตรหรือไอแดนศักดิ์สิทธิ์ลูกควรมิตรตัวเดียวกัน อิคิวซังตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกทนสู้เข่าอาชีพแล้วครับแต่ว่าหลากหลายมากเลย รถเร็วไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้ง สูงก็ลอยกว่านิดนึงครับนะแต่ว่าเวทพิกัดน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยมันจะเล็กกว่าหน่อย ก็คือต่อยร้อยสิบสองถึงร้อยสิบสี่ประมาณนี้บางทีไปแทนร้อยสิบหกก็ต่อยแต่มาตรฐานมันแค่นี้ร้อยสิบสองถึงร้อยสิบสี่ถีบนี่จุกจิกกวนใจดีครับแต่สายหน้าทำดีสมองมวยนี่ดีครับกระดูกแข็งป๊อกผ่านเบอร์ดีๆของแข็งๆมาเยอะนะไออีคิวซังเนี่ย กระดูกมวยมันดีกว่านะครับธาตุมวยก็ถือว่าดีไอตัวเนี้ยหัวใจมั่นคงครับแพ้นอกยากนะอีคิวซังไม่ใช่มวยจะทิ้งตัวนะครับ มาที่นี่ไว้หนึ่งครั้งก็แพ้ไป นะครับเคยต่อยที่นี่ครั้งเดียวไออีคิวซังเนี่ย แต่ว่าบรรยากาศดีนะครับนะหน้าเสือแข็งป๊อก คุมหน้าเสือโดยพี่ใต้คูบอลแหละทีมของท่านนายกด้งแข็งโป๊กเลยนะ ช่วงหลังไปหากินกลางคืนครับนะ ไออีคิวซังเนี่ยไปวันลุมพินีมาสองไฟแล้วนู่นนะไประดับวันแล้วนะครับนวมเล็กมันก็ไม่ทิ้งตัวนะครับไปวันเนี่ยหัวใจมันดี นายนี้ปั้มรัดปตีนึกตรังสแปลงทะลึกกอดรัดมัดเฟือตีนะครับนะมีขวางมีป้ายครบเลย ติดว่าต่อยกลางวันไปมันจะมียุบหน่อยไปดูไอ้ตะลุมพุก ขวาเหมือนกัน เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องแบบไฟเตอร์ครับตะลุมพุกตัวนี้มีทุกลูกลูกสู้ลูกบูลูกขยันมีเยอะ กล้าแลกกล้าลุยเลยนะครับหมัดศอกก็ถือว่าน่ากลัวแหละฟอร์มสด ชนะสวยๆหลายไฟนะครับนะช่วงหลังก็กดน็อกคู่ชกได้บ่อยขึ้นแล้วมวยกำลังสร้างกำลังดันผมมองแบบนี้ ทีมสอสัสิวัฒน์ในบรรยากาศมันจะดีแปลกๆนะครับไม่ว่าจะที่พลังใหม่ก็ตามที่อ้อมน้อยก็ตาม ถือว่ากำลังดันกันเลยนะครับนะถ้าเห็นสอสัสิวัฒน์ขึ้นนี่พลังใหม่ตอนเย็นนี้ ท่านต้องทดไว้ในใจก่อนแหละหนึ่งบรรยากาศมันดีแน่ สอง ตัวบนก็มีส่วนเพราะว่ากำลังดันกันผมมองแบบนี้วิจารณ์กันตรงๆไปเลยครับนะ แต่ว่ากระดูกมวยเป็นรองนะครับไอ้ตะลุมพุกเนี่ย ผ่านเบอร์มวยเป็นรองครับแต่ช่วงหลังก็ถือว่าใส่เบอร์ดีแล้วแหละแต่จำนวนไฟที่เป็นรองแน่นอนกระดูกมวยเนี่ย คุ้นชินที่นี่กว่าครับมันต่อยช่องสามนี่บ่อยกว่าอยู่ในก็ปั้มรัดมาตีก่อนรัดมัดเฟือตีไปเรื่อยครับนะทรงมันใช้กำลังมากกว่าสมองมวยนะครับไอ้ตะลุมพุกเนี่ยอาศัยลูกขยันเข้าว่าเลย ปล่อยๆมันใหญ่กว่านิดนึงตัวคนเนี่ย เวทมันก็ประมาณร้อยสิบห้าปอนด์ คู่นี้เนี่ย กลัวจะเป็นแมงเม่าจังเลยเพราะว่ามันไม่ถ่ายผ่านที ฟรีทีวีอ่ะมันผ่านแอป Go Sport อะไรเขานั่นน่ะ ขนาดถ่ายผ่านทีวีพีทีวีท่านก็รู้อยู่ ว่ามันตัดสินแบบไหน ที่นี่ ผมชอบ อี คิว ซังสอสละชีพครับนะ ชอบสมองมวย ไอ คิว มวยการผ่านมวยและกระดูกมวยผมมองว่าตะลุมพุกเนี่ย กด ไอ คิว ซังไม่หล่นแล้วกันแหละเพราะหัวใจมันดีธาตุมวยมันดีขนาดไปวันมันนวมเล็กมันยังไม่เป็นไรเลยเรื่องจะหล่นแต่ว่าระวังระวังเถอะ อาจจะเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟช่วงเทศกาลเพราะว่ามวยไม่ถ่ายผ่านทีวีนะ ระวังนะคู่ที่สี่นันนินโยสบุญมีฤทธิ์ครับ หรือว่าสอ พันพังงาก็ได้ รุ่น สี่สิบสามจุดห้า กิโลกรัม สี่สิบสาม กิโลครึ่งพบกับเพชรอ่างทองกอวุฒิชัยหรือว่าสิทธิ์วัดสักแก้วตัวเดียวกัน นันนิโยตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกออกสวนสู้เข่าอาชีพปอดใหญ่ปลายแรงเลยรวดเร็วไวสูงลอยกว่านิดนึง ถีบก็พอมีให้เห็นครับเตะซ้ายหน้าทำเป็นนันนิโยไม่ได้เตะฟุตบอลหรอกไอ้ตัวนี้นักมวย กล้าแลกกล้าลุยครับสุดยอดโคตรลูกเจี๊ยบแห่งยุคเลยนะไอ้ตัวเนี้ยโคตรลูกเจี๊ยบเลยนะโครงเคลงนิดนึงครับแต่ว่าขยันตั้งใจดี บรรยากาศหายห่วงหน้าเสือแข็งป๊อกคุ้นชินที่นี่กว่ามันต่อยบ่อยกว่าสามไฟสวยหรูชนะรวดนันนิโยเนี่ยนายนี่ปั้มรัดมัดตีกอดรัดมัดเฟือตีขวางหน้าป้ายหน้ามีครบ ลูกเจี๊ยบอนาคตไกลอ่ะไอ้นันนิโยเนี่ยแล้วสีเสื้ออย่างนี้เขาการันตีด้วย สู้แน่นอน วันนี้ปล่อยๆน้อยกว่านิดนึงครับนะแต่ว่ากระดูกเกินตัวมากครับนะ อัดรุ่นหัวกะทิของรุ่นลูกเจี๊ยบนี่มาเกือบทุกตัวไอ้นันโยนี่ใส่มาทุกตัวแล้ว เบอร์ต้นๆของรุ่นเลยก็ว่าได้ไปดูเพชรอ่างทองครับไอ้นี่ก็ขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันจะแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องโดนแรงไปดุดันขยันดีครับแลกลุยอุตลุดเลย ยอดลูกเจี๊ยบอีกตัวหนึ่งแหละไอ้เพชรอ่างทองเนี่ย ลูกสู้ลูกขยันมีเยอะ แต่วันนี้จะสั้นกว่านิดนึงแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆจะใหญ่กว่าหน่อย กระดูกเกินเด็กทั้งคู่ครับนะ สามไฟนี้แพ้สองชนะหนึ่งไอ้เพชรอ่างทองเนี่ยทรงแข็งแรงดีครับแต่ว่ามาที่นี่ไปครั้งหนึ่งก็แพ้ไปแพ้ไอ้คู่ปรับดันนิโยแหละไอ้ดาวเด่นลูกบ้านใหญ่อ่ะนู่นน่ะ ไอ้เพชรอ่างทองแพ้สู้ไม่ได้เลยนะครับนะแต่ว่าไอ้นั่นมันเป็นคู่ปรับกับไอ้ดานิโยนะไอ้ดาวเด่นนะ มันผัดแพ้ชนะกันนะครับบรรยากาศนี่เป็นรองชัดเจนครับนะหน้าเสือเนี่ยวันนี้ในก็ปั้มรัดมัดตีก่อนรัดมัดเฟือตีครับ มีขึ้นบนลงล่างตามจังหวะของมวยด้วยไอ้เพชรอ่างทองตัวเนี้ย มาตรฐานข้อค่ายความน่าเชื่อถือเนี่ยดูเป็นรองกัน คู่นี้เนี่ยในเมื่อทรงไปนี้ครับนะก็ชอบเลยครับนันดิโยสอบุญมีฤทธิ์ชอบไอ้นันดิโยสอบุญมีฤทธิ์ ลูกเจี๊ยบเบอร์ต้นของรุ่นเลยนะครับอนาคตไกลแน่ไอเด็กคนนี้แล้วสีเสื้อเขาการันตีสู้แน่ บรรยากาศหายห่วงครับนะในนี่ขวางตีดีมาก ต้องบอกว่า ช่องสามอ้อมน้อยเขาไม่ถ่ายทอดนะครับย้ำกันอีกรอบหนึ่งบางท่านอาจจะฟังไม่จบฟังไม่ทำทุกคำพูดแล้วก็อยากจะ นี่นู่นนั่นนะครับช่องสามอ้อมน้อยไม่ถ่ายทอดสดแต่เขาจะผ่านผ่านแอปโกสปอร์ต บางท่านก็ถามผมว่าเขาไงก็ไปหา ข้อมูลกันเอาครับไปสมัครกันเอาแต่ผมไม่สมัครไปดูมันหรอกนะครับ แล้วของเราก็ไม่พากนะครับเพราะว่ามวยไม่ได้ผ่านผ่านทีวีนะครับนะไม่สนับสนุนให้ท่านไปลงทุนนะ แต่ว่าลงวิจารณ์ไว้เผื่อท่านไหนชอบก็มาฟังนะครับ เพราะว่าช่องสามเขาติดภารกิจอ่า รายการพิเศษ เกี่ยวกับอ่าแม่ฟ้าหลวงนะครับนะพระแม่พันปีนะครับที่ท่านทรงสวรรคตไปนะครับเขาติดภารกิจแต่ว่าก็โห จัดมวยก็บอกว่าขาดทุนกันขาดทุนกัน เขาไม่ถ่ายทอดก็ยังจะดันทุลังจัดอยู่ระวังเป็นแมงเม่านะครับนะขนาดถ่ายผ่านทีวีท่านก็รู้อยู่ว่าเป็นยังไงเวทีนี้การห้ามมวยอ่ะระวังนะเป็นแมงเม่าบินเข้าเทศกาลนะเขาหอมหวานเจ้าเด้อ สรุปมวยครับ เดชพยัคฆ์กับเสือหัวน้อยชอบเสือหัวน้อยพุ่มพันม่วงอาวุธมันเยอะมันไวต้นๆไปก่อนจะแพ้ก็นู่นแหละมันห้ามกันชงกันนู่นแหละเพราะว่าไม่ถ่ายผ่านทีวี คู่ที่สองชัยมงคลกับเสือฝั่งซ้ายใส่กันเดือดอีกแน่ชอบ ชัยมงคลสบุญมิฤทธิ์ต้องผ่านสองยกก่อนเท่านั้นนะครับ คู่ที่สามอีคิวซังกับตะลุมพุก ชอบอีคิวซังสอสารชีพสมองมวยไอคิวมวยการผ่านมวยกระดูกมวยนะครับระวังนะเขาจะเอาแมงเม่าบินเข้ากองไฟท่านนะ ไม่จำเป็นก็อย่าไปจิ้มมันเลยครับนะต้องไปสมัคร โกสปอร์ตเสียเงินดูอีกโอ้ หลายอย่างกดเว้ย คู่ที่สี่นันดิโยกับเพชรอ่างทองชอบเลยครับชอบนันดิโยสอบุญมีฤทธิ์นะครับลูกเกียบเบอร์ต้น ของเมืองไทยเลยบรรยากาศหายห่วงอยู่แล้วนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ